สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาทำข้าวห่อให้คุณพ่อกันแล้วค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูผัดไก่ใส่มันฝรั่งกินกับข้าวสวยเดี๋ยวไปแลกันค่ะว่าทำมีอะไรบ้าง
ด้วยความที่สามีว่าชอบกินมันฝรั่งมากๆเลยค่ะ วันนี้ว่าก็มีมันฝรั่งกับแครอทนะคะ เอาไปนึ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีไก่หมักค่ะ ก็หมักก็ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่น้ำมันหอยใส่เกลือนิดๆแล้วค่ะ มีก็มีพริกหยวกค่ะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะ ก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ใส่หัวเทียมค่ะ เจียวหัวเทียมให้หอมเลย แล้วก็ใส่ไก่หมักลงไปค่ะ ไก่หมักนี่เราไม่ได้หมักให้มันรสชาติจัดจ้านเท่าใดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงกันอีกที แต่ว่าแค่หมักให้เนื้อนุ่ม เราใช้เนื้อสะโพกค่ะ เนื้อสะโพกก็เป็นเนื้อที่คุณพ่อชอบกินเหมือนกัน เขาไม่ชอบกินหน้าอกนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะด้วยผงปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ทีนี้ก็ใส่มันกับแครอทลงไปค่ะ ผัดไม่ต้องผัดให้สุกมากนะคะเพราะมันสุกแล้วทีนี้ใส่พริกไปเลยค่ะ ผัดสัก2-3ทีพอค่ะให้มันพอสะดุ้งนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นค่ะ หลังจากนั้นแววก็ใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้เลยค่ะ ผัดสัก2-3ทีค่ะให้หอมพอสุก ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ คุณพ่อชอบมากๆเมนูนี้ค่ะแววก็ไม่เคยทำเหมือนกันพอลองทำถึงเขาบอกว่าเออกินหรอยมากเลย ก็คือกลายเป็นเมนูโปรดของเขาไปเลยค่ะ วันนี้เราทำข้าวให้คุณพ่อ3กล่องนะคะ3กล่องนี้คุณพ่อก็กินวันละกล่องค่ะ ก็สะดวกดีว่าไม่ต้องทำทุกวันบางทีว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาว่าก็โรยงาขาวไปน้อยๆค่ะ เพิ่มหน้าตาสีสันนะคะ เวลาคุณพ่อจะกินก็แค่เอาไปอุ่นในไมโครเวฟค่ะ สะดวกมากๆเลยนี่ค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาข้าวห่อวันนี้ วันนี้ก็พิเศษนะคะ มีองุ่นด้วยแล้วก็แพ็คใส่กล่องไปให้คุณพ่อพร้อมกับข้าวห่อเลยค่ะ ข้าวห่อพร้อมแล้วค่ะ
Do you like that? <laughs> Gangster! Gangster! Oh yeah! Gangster!